ที่เข้ามาอยู่ในค่ายสิงห์มิวสิกได้อย่างไร เขามาได้อย่างไร
ก็ขับรถมาแหล้ว
เมื่อย
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้หมายถึงเป็นอะไร
พี่วีจะเอาผัวพี่วีจะเอาเมียพี่วีตุ้งติ้งนั่นนู่นนี่ก็จะถามหน่อยว่าตกลงเนี่ยเป็นยังไงนี่เป็นยังไงนี่
อ่า
ย่างไปสร้างเขาไอ้พี่ก่อน
เอาคือว่าเราไปกินหมูอื่นท้ายแล้วจะกินไหม
เอาย่างไปสร้างยาทอดแห
ไปกินไอ้นี่ก็ได้
ฮะ
ไปกินในอีหยังวายุอันนั่นไหม เอาคือล็อกบัด
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธนดล Freestyle Channel นะครับรายการที่จะทำให้ทุกคนมีแต่ความเครียด
ความสุข
ว่าได้วะรายการที่ทำให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับวันนี้เป็น EP พิเศษนะครับผมเองครับรถของผมเองครับเป็น EP แรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถนักร้อง นี่คือ EP แรกของรายการรถนักร้องที่จะนำพาเอาไม่ว่าจะเป็นเหล่าโปรดิวเซอร์ศิลปินหรือแม้กระทั่งเจ้าของค่ายนะครับมานั่งรถคันนี้แล้วก็ถามประวัติความเป็นมาว่าเป็นมายังไงทำไมถึงได้กำเนิดเป็นคุณคุณเข้ามาอยู่ในค่ายได้ยังไงทำให้ทุกคนได้รู้จักคนคนนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับกับรายการนี้ครับผม รถ นักร้องครับผมEP แรกต้อนรับเลยก็คือพี่วีพนมภูไทโปรดิวเซอร์สุดหล่อครับผมไปร้อน กูร้อนมากเลยมึงดูเหงื่อมึง
เหงื่อไปเลย
ไปแล้วขึ้นรถ EP แรกเร็วๆนะครับเป็นสไตล์รายการเร็วๆ ครับทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงออฟฟิศแล้วเราจะมารับพี่วีขึ้น EP แรกของเราคือรถนักร้องนะฮะก็จะเชิญศิลปินนักร้องโปรดิวเซอร์ดาราทุกๆคนมาเพื่อที่จะให้มาพูดในเรื่องที่บางครั้งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ในความซีเรียสหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวตนยังไงเป็นคนตลกจริงไหมเป็นคนซีเรียสจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะเป็นไงอ่ะคนแรกนะครับพี่วีพนมภูไทครับเดี๋ยวโทรเรียกก่อนประมาณแล้ว
เออ
อยู่สาย
อยู่ถึงห้องประชุม
มาแม่ถ่ายเราด้วยนี่
โอเคโอเค
ข้างล่างเนี่ยเร็วๆคิดฮอดผัวด้วยนี่
โอ้ย
เดี๋ยวรอก่อน ทุกคนครับตอนนี้พี่วีมาที่เรียบร้อยแล้วกำลังขึ้นรถนะเดี๋ยวเราต้องมาสวัสดีครับผ มนี่คือคนแรกและ EP แรกของรายการ
อันนี้อะไรไม่เหรอ
ฮะนี่ไหม
ไม่
นี่มาไม่ไหม
โอ้ย
นี่มาไม่ไหม
เข็มขัด
เข็มขัดมึงอยู่ใส่หนู
มัน
อยู่หมู่บ้านผมไหม
เอาก็อยู่เลิกแต่ <laughs> กว่าแล้ว
นี่คือเป็นรายการแรกนะครับต้องบอกพี่วีก่อนว่า
แล้วก็เป็นรายการสุดท้ายด้วย
ไม่ อย่าไปหาบอกสั้นนี่คือเป็นรายการแรก เป็นรายการที่เกี่ยวกับนั่งคุยของนุ๊กธนดลเป็นรายการแรกชื่อรายการว่ารถนักร้อง EP แรกต้อนรับเลยคือโปรดิวเซอร์หลักของเราเลยวีพนมภูไทย
มึงเอางั้นเลยเหรอ โอ้กุญแจรีโมทมึงจะหมดแล้วนะ
ใช่
ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ9 บาททานแล้วนะ
ยังไปหาทวงโอ้ย
พร้อม
ขอใช่ไหมจริงจังแกถามทุกเรื่องเกี่ยวกับพี่วี ทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตพี่วีหน้าที่การงาน เรื่องความรัก จะถามหมดทุกอย่างเลยพร้อมนะ
ถามก็ถามได้ตอบอีกเรื่อง ตอบหรือไม่ตอบอีกเรื่อง
คุณเป็นแขกรับเชิญคุณต้องตอบ
อ่ะ
เป็นแขกรับเชิญต้องตอบ
พี่ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้
ไม่ได้ที่อ้างว่าจะเป็นแฟนเก่าเป็นผัวเก่าก็จะไม่ทำได้ไง
นี่เห็นไหม
เรามาถามเรื่อง หน้าที่การงานพี่วีก่อน
หน้าที่การงาน
อยากหลายๆคนเขารู้จักพี่วีแล้วแหละ
รู้จักแล้ว
เขารู้จักพี่วีค่อนข้างที่จะโอ้เยอะเยอะมากเลยแหละ
ในฐานะศิลปิน
ในฐานะศิลปินใช่ทีนี้อยากถามในหน้าที่การงานพี่เข้ามาอยู่ในค่ายสิงห์มิวสิกได้อย่างไร เขามาได้อย่างไร
ก็ขับรถมาแล้ว
เขาสิได้หยังจ้ะ
เมื่อย
มื้อนี้เขาสิได้หยังบ่
เอาดีๆตอบดีๆไม่ใช่ว่าคุณอ้างจะว่าเป็นผัวเก่าผมแล้วคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้สิคืออันนั้นเดี๋ยวเราไปพูดกันอยู่บนที่นอน
เอาขับรถมาอีหลี เอา
บนที่นอนหรือในห้องอะไรอย่างเงี้ย
บอกไปดิมึงบอกไปดูทีบดิหนูมึงบอกไปดูทีบไปเหรียญดินี่เขาแห่งขึ้นไปบ้านบ้านเมืองอ่ะนี่
ก็คือผมอยากจะบอกว่านุกอยากจะบอกว่านุกอ่ะเป็นคนคนเดียวอ่ะ คือไม่อาจจะไม่ใช่คนเดียวแต่เป็นคนคนแรกที่ได้จับไข่พี่วี
เฮ้ย มึงก็บอกไปตัวทีบได้บัน
เอ้าอันนี้พูดจริง แต่ก่อนน่ะอยู่ด้วยกันน่ะพี่วีจะเป็นคนที่ support น้องแล้วอยู่กับน้องตลอด แล้วผมเวลานอนหลับอย่างเงี้ยนุกก็จะจับไข่แล้วเล่น อ่ะย้อนกลับมาในคำถาม เข้ามาอยู่ในค่ายสิงห์ได้อย่างไร
ตกคว้างกันเนาะตกคว้างซะเนาะ
เข้าอยู่ในค่ายสิงห์ได้อย่างไร
ก็มาอยู่ในค่ายสิงห์ได้ยังไงเหรอก็
ครับ
พี่ก็เริ่มเข้ามา ทำงานช่วยกับพี่สิงห์นี่แหละ พี่ก็มีเขาเรียกว่ามีความสามารถในด้านของการ
อ่า
ทำเพลง
อ๋อ
มาแล้วเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการอัดเพลง
ครับครับ
mix เพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ต้นทุนค่อนข้างที่จะน้อยโดยที่อัดเพลง
ครับ
เสมือนว่าเราอยู่ในห้องอัดแต่ว่าเราใช้ต้นทุนที่มันค่อนข้างที่จะ ต่ำ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือพี่ เอายังไงอ่ะพี่มีความเก่งและมีความสามารถในตัวอยู่แล้วทำเป็นมาอยู่แล้ว พี่สิงห์เรียกเข้ามาเหรอหรือว่าไง
ก็รู้จักกันกับพี่สิงห์ตอนเขาทำเพลงผัวปลอม
อ๋อแรกๆเลยอ่ะ
ตอนนั้น ใช่ผัวปลอม
โอ้ตอนนั้นนุ๊กก็ยังไม่เข้านะอ๋อ
ตอนนั้นเขาดีลให้พี่ทำเกี่ยวกับ
ครับ
lyric version ให้
อ่า
แล้วก็ตอนนั้นพี่ก็ทำงานอยู่ที่ดอนเมืองแล้วก็เขาก็มีการติดต่อไปนะบอกว่าทำคลิปให้หน่อยติดต่อไปประมาณเวลาตี 2หรือตี 3ไม่ได้จำไม่ได้
ตีสองตีสามติดต่อไปเพื่อที่จะให้พี่มาอยู่ด้วย
เขาบอกว่า ไม่เขาบอกว่าจะอันนี้รู้จักกันครั้งแรก
อ่า ครับครับครับ
เขาก็บอกว่า ทำ lyric ให้ผมหน่อย
อ่า
อะไรเงี้ยคือเขาจะปล่อยพรุ่งนี้เช้าประมาณ9 โมงเช้าเลยสักอย่างนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้
ทักมาตีไหนนะ
ตี 3 ตี
ทักมาตีสาม
2ตี 3ประมาณนี้แหละ
แต่จะปล่อยงานประมาณ
9 โมง
9 โมงตีสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาบอกว่ามันมีอุบิเหตุในเรื่องของการตัดต่อ
อ่า ครับ
ที่จากทีมที่เขาทำอยู่นั่นแหละ
อืมอืม
พี่ก็เลยทำก็เลยทำแล้วก็ส่งมา
อืม
ปรากฏว่าก็ทำเสร็จในวันนั้นก็ส่งมาให้ก็เลยรู้จักกันก็เลยรู้สึก
อืมก็เลยได้รู้จักกันแล้วก็ได้คุยกันมา
ตอนนั้นเกือบประมาณ7 8 9 ปีแล้วประมาณนั้นแหละ
ครับ โอ้โห8-9 ปี
ทีนี้ก็ อยู่ดีไงไม่รู้พี่ก็ ออกจากงานตรงนั้นมาแล้วทีนี้พี่ก็
อืม
ละหกละเหิน
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะออกมาเนี่ยพี่สิงห์ได้ทักชวนหรือยังยังใช่ไหม
ไม่ ยังไม่ได้ชวน
พี่ออกมาก่อนเลย
จนกระทั่งพี่ได้มาทำงานเกี่ยวกับ คือตัวพี่เองอ่ะพี่ต้องการที่จะมาศึกษา หาข้อมูลหรือว่ามาหาประสบการณ์นั่นแหละเรื่องของการทำเพลงต่างๆเพราะว่าการที่เราจะไปเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้น
อืม อืม ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าอ่ะตรงนี้ดีที่สุดเพราะว่าพี่ต้องการที่จะศึกษาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการทำงานเพลงไม่ว่าจะเป็นการออกคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงตั้งแต่ตั้งไข่ตั้งแต่เริ่มต้นว่าจะเป็นการค้นหาศิลปินหาศิลปินการ
อืม ครับ
PR การโปรโมทการอะไรแล้วก็แล้วแต่พี่ต้องการที่จะมา
อ่าอ่า
หาประสบการณ์จากตรงนี้พี่ก็เลย ตัดสินใจออกจากงานตรงนั้นมา
ครับ
เพื่อมาศึกษาตรงนี้100%
ทีนี้บางคนน่ะ FC หรือ ใครที่เป็นแฟนคลับเราที่เข้ามาใหม่ๆเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่วีเป็นใครวะเขาอาจจะคิดว่าพี่วีเป็นนักร้องตอนนี้พี่วี ทำหน้าที่อะไรครับในค่ายสิงห์
ตอนนี้พี่ทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์หลักแล้วก
อืม็
โปรดิวเซอร์หมายถึงโปรดิวเซอร์ทำเพลง
ทำเพลง
โดยเฉพาะเลยแล้วก็ เป็นศิลปินด้วย
ทำเพลงให้กับเฉพาะสิงห์มิวสิกหรือว่าสิงห์มิวสิกเอสพี สิงห์เรคคอร์ดหรือทุกๆอันเลย
ตอนนี้เขามีพี่เป็นโปรดิวเซอร์สาย PR
อืม
นั่นหมายถึงว่าพี่จะทำเป็นเกี่ยวกับงาน cover เพลง
อืม
ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ ส่วนงาน master หรือว่างานอะไรเงี้ยพี่สิงห์เขาเป็นคน
ครับ
PR เป็นคนดูแลเป็นคนจัดการเป็นโปรดิวเซอร์อีกทีหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งสิงห์เรคคอร์ดก็จะมีพี่นิติกรจุลวรรณ
พี่นิกพี่นิก
สิงห์ SP ก็จะมีอาจารย์เปิ้ลผู้วันสะบัด
แอปเปิล
แล้วก็พี่ก็จะดูแลในส่วนของงาน cover เกือบทั้งหมดเลยเราไม่
อืม
ฉะนั้น งาน cover ไม่ว่าจะเป็นนุกเองหรือว่าปายหรือว่าใครเองก็ใครแจ็คกี้เองหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่จะทำ
ครับครับ
cover ต้องมาทำกับพี่เท่านั้น
ทำเพราะว่าไอเพลง
อืม
ที่ผ่านไปก็คืออะไรนะจากนี้จนนิรันดร์ของนุกพี่วีก็เป็นคนทำให้
อ่า
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
นอกจากจะทำเพลงได้แล้ว support น้องๆทุกคนมันต้องควบคู่มากับอุปสรรคพี่มีอุปสรรคอะไรกับน้องๆไหมอะไรเงี้ยในการทำงานอ่ะพี่มีอุปสรรคยังไงไหมอะไรเงี้ย
อุปสรรคในการทำงานเมื่อก่อนมี
อืม
แต่ปัจจุบันไม่มีละ
อืม
ปัจจุบันไม่มีเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนใช่ไหมมันปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ
อืม
เมื่อมันครอบคลุมหมดแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าปัญหาไหนเราควรแก้แบบไหน
เอาลองยกมาได้ไหมอุปสรรคที่เคยเจอ ในที่ผ่านมาในช่วงอดีตอะ
อุปสรรคที่เคยผ่านมา
เราเคยน้อยใจให้น้องๆไหมหรืออะไร
การดีลให้ศิลปินนี่แหละดีลกับศิลปิน <laughs> สู้เอิญมาอัดเพลงมากอัดอย่างนี้หลักๆเลย
อันนี้หลักๆอันนี้คืออุปสรร
งานหลักๆนี่คืออุปสรรค
คที่พี่วีเจอมา ในการเป็นโปรดิวเซอร์ก็คือน้องๆเวลานัดก็มาไม่ตรงเวลาบ้างแหละ
อืม อ่า อ่า
เวลา นัดบางครั้งติดธุระก็ไม่มาเลยอะไรเงี้ยก็มีใช่ไหมเพราะว่าทำไมนุกถึงรู้ว่า นุกก็เป็น
อืม
ก็ที่พี่วีพูดมาที่มันเป็นอุปสรรคก็อยากจะฝากถึงน้องๆศิลปินนะพี่เนาะ
อืม อืม
รุ่นใหม่สมัยใหม่ทุกคนก็เรื่องตรงเวลาสำคัญเลย ทีนี้ ย้อนกลับมาในเรื่องการเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
อีกสักหน่อยทีเนี้ยเมื่อกี้พูดถึงนักร้องแล้วฝากถึงน้องๆนักร้องทุกคนแล้วทีนี้มันมีนะที่น้องๆที่เกิดใหม่ที่เขาอยากจะคุยเห็นพี่วีแล้วเท่ว่ะอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนพี่วีจังเลยแต่ผมไม่อยากร้องเพลงอ่ะผมอยากจะทำเพลงอย่างเดียวเลยอ่ะทำเพลงแล้วบริหารดูแลน้องๆศิลปินอ่ะผมอยากจะเป็นเหมือนพี่วีอ่ะอันนี้พี่มีข้อแนะนำให้กับน้องๆได้ไหม
อืม อ่า แนะนำเลยมึงอย่าเป็นนักร้อง ถ้าเป็นโปรดิวเซอร์มึงก็ควรเป็นโปรดิวเซอร์เลยถ้าเป็นนักร้องมึงก็ควรเป็นนักร้องเลย
ต้องจับเอาทางเดียวเลย
ใช่แค่นั้นเอง้
แล วมันยากไหมพี่เรื่องการเรียนรู้โปรแกรมการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการที่จะ edit เสียงการที่จะช่วยนักร้องในเวลาที่นักร้องมาอัดแล้วเสียงอาจจะเพี้ยน
อืม
อาจจะเสียงไม่พอพี่วีอาจจะไปเติมตรงนั้นตรงนี้เนี่ยอันนี้ยากไหม
อืม เป็นความ มีความยากต้องบอกว่ายากไหมต้องยากระดับ advance เลยมันยากพอสมควร
ครับ
เราต้องทำความเข้าใจแบบ real time เลยตลอดเวลา
ครับทีนี้ผมอยากจะถามหน่อย
เออ
พี่ทำงานมาหลายปีแล้วเนาะ
อ่า
ประมาณ10ไหม
10 ปีถ้ารวมถึงกับค่ายที่เคยทำมาตั้งแต่ก่อนนะก็น่าจะ12
ปี
ปีแล้ว
ก็ทำงานมา10
เออประมาณนั้น
ปี
อ่า
อันเนี้ยน่าจะไม่มีคนเคยถามพี่หรอก
อืม
แล้วทุกคนมันมี limit ของตัวเองนะ
อ่า
กูจะทำงานตอนนี้กู25กูจะทำงานถึงประมาณ40กูถึงจะละมือทุกอย่างอะไรเงี้ยนุกอยากจะถามพี่วีว่าพี่วีคิดจะเกษียณตัวเองตอนไหนพี่เคยคิดไว้หรือยัง
อ่า พี่คิดว่าการที่เราจะเกษียณตัวเองหรือไม่เกษียณตัวเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลาเราทำงานแล้วเรามีความสุขกับตรงนั้นหรือยังหมดหรือยังกับความสุขตรงนั้น
passion ในการทำงานอย่างนี้
คือใช่คือตอนนี้พี่ยังคิดว่าพี่ยังทำงานกับน้องๆแล้วก็เล่นอยู่กับน้องๆได้กินได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นพี่ทำให้พี่มีความสุข
ครับ
โดยทำให้พี่ไม่รู้สึกว่าพี่ขาดอะไรไป
ครับ ก็ยังไม่มีกำหนด เพราะว่าตอนนี้พี่ก็คิดว่าตัวเองก็มีความสุขอยู่ทำงานกับน้องๆเล่นกับน้องๆไปทำงานก็มีน้องๆให้น้องๆก็มาหยอกบ้างแหละเราก็หยอกน้องบ้างแหละก็มีความสุขใช่ไหม อ่ะ สุดท้ายของ part การทำงาน อยากจะพี่วีฝากถึงสิงห์มิวสิกซะหน่อย
ก็ที่นี่ก็ เป็นบริษัทบ้านสิงห์แฟมิลี่
ครับ
ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเหมือนครอบครัว
ครอบครัว
อาจจะวันนี้พี่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคนอื่นก็อาจจะมาเป็นครอบครัวแต่ว่าพี่อาจจะไปอยู่ที่อื่นตรงอื่นก็ยังเป็นพี่น้องกันเป็นอะไรเงี้ยเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแต่ว่าพี่อยู่ที่นี่พี่ก็รักที่นี่
ครับ ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นพี่ก็ดูแลปกป้องแค่นั้นเอง
ก็คือความสุขครอบครัว
จนกว่า พี่จะทำไม่ได้ จนกว่าพี่จะทำไม่ได้แค่นั้นแหละเหนื่อยพี่ก็พักแค่นั้นกูก็ไม่ได้อะไรมากมาย
โอ้ อ่ะเครียดมาเยอะแล้วเครียดมาอะไรแหละก็ทุกคนไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับพี่วีการทำงานเป็นมายังไงทัศนคติพี่วีเป็นยังไงในการทำงานนั่นนู่นนี่ทุกคนก็ได้รู้แล้วในวันนี้ที่เข้ามาใน part ความรักนะครับเนี่ย
ความหลักนี่ยัง
ขอถามเรื่องความรักหน่อยไหม
ได้
ใน part ความรักจะควบคุมหมดเลยนะ
ได้
ความลับอ่ะ <laughs> ความรัก อยากให้พี่วีพูดเลยคือพี่วีมีทัศนคติกับความรักยังไง
ต้องบอกว่าผ่านมาเยอะเนาะ
ครับ
ผ่านมาเยอะก็มีบ้างการใช้ชีวิตแบบครอบครัวก็เคยมีมาบ้าง
ครับ
ก็พูดตรงๆเนาะแต่ปัจจุบันก็ไม่มีแต่ว่าก็เคยที่จะเปิดใจ ให้ใครสักคนเข้ามาลองดูซิว่ามันจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีไม่อยากโทษใคร
ครับ
พี่ไม่อยากโทษพี่ว่าพี่ไม่มีเวลาให้คนอื่น
ครับพี่
แล้วก็พี่ไม่อยากโทษตัวเขาว่าเขาไม่เหมาะที่จะนู่นนี่นั่นกับเราพี่ไม่อยากโทษใครไม่อยากโทษตัวเองแล้วก็ไม่อยากโทษคนที่เข้ามาหาเรา พี่ก็เลยจำเป็นที่ว่าตัดปัญหาเลยพี่ยังอยู่ตรงนี้กูก็อยู่ใช้โฟกัสอยู่กับเวลาอยู่กับงานอยู่กับอะไร
ทีนี้ผมอยากจะถามอีกอันหนึ่งที่แต่ต้องขออนุญาตพี่วีถามนะแต่จะไม่บอกว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวถามขึ้นมาเลย
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ยังไม่ตอบ
ต้องได้ที ต้องได้ คือ
บักงอก ถามเรื่องอะไร
มันมีหลายๆคนอ่ะเขาก็มาพูดว่าพี่วีเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้หมายถึงเป็นอะไร
พี่วีจะเอาผัวพี่วีจะเอาเมียพี่วีตุ้งติ้งนั่นนู่นนี่ก็จะถามหน่อยว่าตกลงเนี่ยเป็นยังไงนี่
เป็นยังไง พี่ก็เป็นผู้ชายนี่แหละ
เป็นผู้ชายใช่ไหมเอาอันนี้
เป็นผู้ชาย
ถามในรายการเลยเนี่ยอันนี้ถามมาเนี่ย
อืม
เพราะว่าหลายๆคนเขาหยอกเขาพูดกันน่ะแต่ไอพี่คือสมมติมีพระเอก MV มาใช่ไหมล่ะพี่วีอยู่ในกองนั้นพอดีไอวีผู้บ่าวมากเลยไปเบิ้งผู้บ่าวแน่สินะอันนี้คือเขาหยอกกันเฉยๆหรอหรือว่าไง
อ่า เมื่อก่อน เมื่อก่อนพี่จะเถียงหัวชนฝาเลยว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ลองมานึกอีกทีหนึ่งก็คือนึกว่าสิ่งที่เขาพูดมา
ครับ อืม ครับ อืม
เขามันเป็นการที่เขาได้หยอกล้อเราในการที่เขาได้เล่นกับเรา
อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมไปถามแต่ว่าพี่วีเป็นผู้ชาย
เนี่ย เป็นผู้ชาย
100% ทั้งแท่ง
เป็นผู้ชาย100%
ที่ในอนาคตอาจจะมีเมียมีลูก
ใช่
ด้วยแหละทีนี้อยากจะถามว่าในสิ่งที่เขาพูดเขาหยอกพี่วีมีอารมณ์ที่เครียดให้เขาปะ
เมื่อก่อนเป็น
โมโหให้น้องๆไหม
เมื่อก่อนเป็นเพราะว่าเราไม่เคยมีใครมาพูดประมาทให้
ครับครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดอารมณ์ที่แอนตี้ออกไป
ครับครับอ๋อแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่วีซีเรียสนะ
ซีเรียสซีเรียส
โอ้แต่ก่อนซีเรียสอยู่นะ
จะไม่พูดไม่เล่นแต่ตอนนี้ไม่มีละ
ครับ ไม่มีแล้วแล้วตอนนี้ก็พี่วีก็ใจขึ้นอ่ะเนาะพี่เนาะเพราะว่า
แต่ตอนนี้ไม่มีละ เล่นมากูเล่นกลับตอนเนี้ยจริงๆ
มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขด้วยแหละเนาะเขามาหยอกกับเรา
เพราะว่า
เขารักเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่รู้แล้วแหละว่าน้องๆทุกคนเคารพพี่เกือบทุกคน
ครับ
ไม่ว่าเขาจะเล่นจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีช่วงที่เขามีสัมมาคารวะเขาก็มี 100%เขาไม่ได้เล่นตลอดเวลาพี่ก็เลยคิดว่าพี่ปงกูปงตรงนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าการทำงานเอาเป็นว่า มาปรับเปลี่ยนกันใหม่
อืม
ถ้าเวลาทำงานจริงๆอ่ะต้องจริงจังให้กับพี่นะ
ครับ
แต่ถ้าเวลาเล่นอ่ะพี่เล่นด้วย
อืม
โอเคตรงเนี้ยเราต้องมาแยกแยะออก
นี่รู้จากปากพี่วีแล้วว่าแต่ก่อนเนี่ยก็โอ้โหค่อนข้างที่จะซีเรียสอยู่
ซีเรียสซีเรียสอยู่
ที่ จะมาพูดแบบนี้อะไรอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับที่ยกตัวอย่างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นทอมทุกๆอย่าง
เนี่ย อืม อืม
หรือที่เขาเรียกกันว่ากลุ่ม LGBTQ
อืม
ตอนนี้เขาเปิดรับกันหมดแล้วเราไม่ได้ที่จะมาบูลลี่หรืออะไรหรอกคือทุกๆคนที่เป็นกลุ่มเนี้ยเขาน่ารักมากๆเลยแต่แค่เมื่อกี้แค่สงสัยในตัวพี่วีกับแต่จริงแล้วพี่วีอ่ะแมน 100% ทั้งแท่ง เอางี้อุ้มไว้ก่อน
อืมอืม อะไรมึงเนี่ย
พี่วีอยากจะถามพี่วีว่าเคยเข้าโรงแรมไหม
เคยไม่เคย
เราไปนั่งคุยกันในโรงแรมไหม
ฮะ
มาถึงแล้วนะครับ
อืม
มาถึงโรงแรมแล้วนั่งคุยกันในโรงแรมนะครับพร้อมไหมเคยคิดว่ามันน้องสิพามาหอนนี่
บ่
เพราะท่านพร้อมแล้ว
เข้าบ่พร้อมไปแจ็ค
กูหลบนายเด้อ
โอเคครับ เราวางแผนไว้แล้วนะครับ เราจะขังพี่วีนะครับไว้ในห้องกับผู้หญิง2ต่อ2เรามาดู reaction ของพี่วีนะครับว่าแกจะทำหน้าตาอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาเช็คความเรียบร้อยนะครับ พอเช็คว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปตามพี่วีมาเลย
ชอบบ่ค่ะ
พากูมาอย่างก่อน
หมอ
ฮะ
เอาแต่ว่าเคยนั่งกินได้นี่เนาะ
เราว่าบ่เคยเนาะ
นั่งกินบ่นี่
หิวเข่า
มีเวลาสิไปหาดอก นั่งน้ำข่อยนี่
ระวังเจ็บบริแฟนด้วย
บัวละ
ที่บริแดนนี่
บัวทั่ว
นี่เขาก็คิดว่า
เอานี่เอาวางแก้วนี่เด้อ ไปพี่จุดตรงนั้นทานนี่ก่อน
แล้วไอพี่ขอเช็ดให้ผมเนี่ยไอพี่ลองเช็ด ไอ้นั่งนี่ ไอพี่ ไอ้นั่งนี่ฮานาพี่นะฮานาพี่
เออเอา
เสียงเลย อะไรอยู่ ไอ้มึงนี่หรอ ไปก็เดี๋ยวมัน ดิ่งกัน
เดี๋ยวลองรถ
มันดิ
กุญแจรถอยู่แน่ รถมันลูก มันอยู่แน่มันบอกกลาง
เราจะแกล้งทำเป็นคุยกันนะครับ แล้วก็ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะขังพี่วีไว้ในห้องคนเดียวนะครับ ตอนนี้น้องผู้หญิงก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ ผมรอผมให้สัญญาณ แล้วเขาก็จะออกมาเลยนะครับ
รู้จะกินโค้กหรือกินเบียร์
กินโค้กกินโค้ก
ฮะ
ไอ้หิวเข่ากินโค้ก
กินโค้กกันเนาะแล้วจะไปกินเขา
อยากไปข้างเขาพี่
เอาคือว่าเราไปกินหมูอื่น
ฮะ
แล้วท้ายแล้วจะกินไหม
เอาอยากไปข้างอยากเข้าไหน
ไปกินไอ้นี่ก็ได้
ฮะ
ไปกินใน อีหยังวายุอันนั่นไหมเอาขึ้นหลอกบัน เอ้า
อ้าวพี่เป็นใครอ่ะ
เอ้า
พี่มาอยู่ในห้องหนูได้ยังไง
โอ้ย วายุอ่ะ บอกแกเกี้
ได้ยินเสียงคุยอะไรนึกว่าข้างนอก
นะ
หนูนึกว่าเสียงข้างนอก
เสียงข้างนอกที่ไหนวายุเตรียมไหม บักนก
เอาแล้วเข้ามาได้ไงเนี่ย
ฮะ
เข้ามาได้ไง
พี่เข้ามามันบอกเข้ามาพี่เข้ามา แล้วหนูมาได้ไงก่อน
หนูอยู่นี่อยู่แล้ว
ฮะ
หนูอยู่นี่อยู่แล้ว
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ในห้องน้
อยู่ในห้องน้ำ
ทำอะไร เล่นโทรศัพท์
ใช่ก็นึกว่าเสียงข้างนอก
อยู่บ้า มันต้องติดกล้องไว้ตรงไหนสักตรงเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
ไหน
ไม่บอกแล้วแม่
ของอยู่ในรถเลยหนูเข้ามา
พี่วี
ฮะ
พี่ท้อง
ฮะ
พี่ท้อง
พี่ทองเจ๊
ของห้องของซีแล้วแม่
เอา
ขอโทษครับขอโทษครับเขาอยู่ของซีแล้วเนี่ย
พี่ทอง
เอาของค่ะ
อ๋อครับครับ
โอ้
ขอโทษด้วยนะครับ มุกพี่แหม่
พี่ยังไปขอโทษเพิ่น
กูขอโทษไปแล้วเดี๋ยวหัน มึงแหละบอกกูไปทั่วบักห่า
จนน้อยใจให้บอกวาสนาละหาต่ำคนเอ่ย
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับพี่ ขอโทษ
เสื้อผ้า
ขอโทษนะครับพี่
สวัสดีค่ะ
ขอโทษกูเนี่ย มึงขอโทษมึงขอโทษเลยเนี่ย
โอ้ย
นี่แล้วมึงเตรียม
โอ้ยเนาะโอ้ย
แล้ว ไหนตั้งกล้องไหนกล้องอยู่ไหน เอามึงก็ไปดีแต่กล้อง วายุมึงต้องเอากล้องไปมองไหนจักตรงนึงเหรอวะ
ชอบปะชอบปะ
ฮะ
ชอบปะ
ก็น้องก็สวย
เอาก็เห็นว่า
ทำเดี๋ยวสวยทำไมตกใจหนู
ตกใจว่า
มาเอา
สรุปมันยังไง
ลองนั่งตรงนี้ดิลองนั่งตรงนี้ดิ บอกไหม
เพราะว่า มันเตรียมอยู่แล้วมันเตรียมอ่ะเรื่องเตรียมมันก็เตรียมเลย
ชอบไหมชอบไหมเอาทำจริงชอบไหม
ชอบวายุ บักหนวกเอา
ตกใจจริงๆนะหนูตกใจจริง
ตกใจจริงเหรอ
นั่นแหละก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากเอามาให้พี่ FC ได้ดูนะครับ
เพื่ออะไรเนี่ย
ก็อยากพาเข้าโรงแรมโอเคขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับThanadon Channel นะครับเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับผม EP 1แขกรับเชิญวีพนมภูไทครับผมนั่งรถนักร้องฝากด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆ
หามเลย
พี่ขอก่อนหน่อยได้ไหม ได้ใช่ปะ
ๆได้
เอาควันมึงกับควันน้องควันน้องไม่ใช่กัน บักนก เอากันดีไหมเอา
โทษโทษ
โ
จนน้อยใจ
โทษ
อ้ย
ให้บอกวาสนา
โอ้ยต้อง
ละหาต่ำคนเอ่ยอย่าตอกย้ำทอฟ้าดินหน้าอกเขาบ่ได้แกล้งแข็งคือจัง
เกียร์ไปกันเลยไปเดี๋ยวเฮ้ย บักนก